ค่ะ
คือตัวแทนของคปภเนี่ยเข้ามาพูดคุยกับเราด้วยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตทักทายก่อนนะครับคุณชนะพลมหาวงศ์นะครับท่านเป็นรองเลขาธิการด้านกฎหมายคดีและคุ้มครองสิทธิประโยชน์สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าคปภครับสวัสดีครับท่านรองเลขาธิการครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับยินดีครับสวัสดีครับยินดีครับท่านวิทยากรทั้งสองสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการครับ
ครับท่านครับ ครับเมื่อสักครู่นี้ค้างไว้ฮะกับคุณนฤมลเนี่ยประเด็นว่าตกลงแล้วประวิงเวลาหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่าน
ครับ
ท่านรองเลขานี้ช่วยช่วยประเมินได้ไหมฮะว่าตกลงแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการประวิงเวลาด้วยหรือเปล่าฮะในการจ่ายเงินให้กับลูกค้าครับ
ครับ ครับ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  ผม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 ตอบได้เลยใช่ไหมครับ
อ่าเชิญนะฮะ
ครับครับครับก็ผมผมผมขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้นะครับที่จริงเรื่องนี้ท่านท่านเลขาธิการคปภท่านดรสุวิพลทวีชัยการเนี่ยนะฮะเอ่อท่านได้ติดตามเรื่องแล้วก็ผู้บริหารของสำนักงานคปภเองก็ได้มีการประสานงานและก็มอนิเตอร์เรื่องพวกนี้มาตลอดเราเป็นห่วงนะฮะจุดประเด็นหลักเลยเนี่ยเอ่อเราเป็นห่วงในเรื่องของการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะเกี่ยวกับประกันโควิดเนี่ยที่ว่ามันอาจจะเกิดความล่าช้าได้นะครับณขณะนี้เองเนี่ยสำนักงานคปภขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับได้ได้ที่จริงเราได้มีคำสั่งท่านเลขาธิการได้มีคำสั่งตั้งแต่ หนึ่งกันยายนให้มีผลแล้วนะครับว่าบริษัทไหนที่มีเรื่องนะฮะเรื่องร้องหรือเรื่องเคลมนะที่ที่ประชาชนเคลมเข้ามาเนี่ยมีปัญหาเกินสองร้อยเกินหนึ่งร้อยเรื่องขึ้นไปเนี่ยนะฮะให้บริษัทเร่งดำเนินการหนึ่ง สอง สามอย่างไรเพื่อที่จะให้มีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนโดยเร็วนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเมื่อเมื่อวันที่เก้านี่ฮะก็ได้มีการเราก็เห็นประชาชนนี่นะครับก็ก็มาร้องเรียนเรื่องพวกนี้เป็นระยะระยะก็เลยท่านก็เลยได้แยกนะฮะเปิดศูนย์รับเรื่องร้องเรียนแยกเป็นเป็นเป็นเฉพาะเลยฮะเฉพาะเกี่ยวกับโควิดเลยนะฮะเมื่อวันที่เก้าก็เปิดศูนย์มาแล้วนะครับและขณะนี้เองณณเวลานี้เองเนี่ยนะฮะสำนักงานคปภโดยโดยผู้แทนสำนักงานคปภโดยสายคุ้มครองสิทธิประโยชน์เนี่ยฮะท่านเลขาธิการก็ส่งให้ไปไปไปหารือที่ที่บริษัทประกันภัยนะฮะบางบริษัทที่มีเรื่องร้องเยอะเพื่อจะหาแนวทางช่วยว่าเอ๊ะบริษัทจะดำเนินการอย่างไรที่มันจะรวดเร็วขึ้นนะครับอันอันนี้อันนี้เป็นหลักการในในในเบื้องต้นที่ที่จะเรียนนะครับตอนนี้ประเด็นปัญหามันก็คือว่าความล่าช้าที่อาจจะเกิดขึ้นอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าการรับประกันภัยประชาชนอาจจะอาจจะอาจจะบอกว่าเอ๊ะไอ้ตอนรับประกันภัยทำไมมันเร็ว
ค่ะ
อืม
นะฮะ จ่ายเบี้ยรับประกันภัยได้เร็วอันนี้ก็เป็นไปตามปกตินะฮะบริษัทประกันภัยก็พยายามที่จะเปิดช่องทางที่ที่ให้ประชาชนเนี่ยอำนวยความสะดวกในเรื่องของการซื้อหาประกันในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงในได้เร็วนะครับแต่นี้พอถึงการจะต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนตามเงื่อนไขของสัญญาประกันภัยมันมีประเด็นอยู่นิดเดียวนะครับถ้าประเด็นถ้าจำนวนผู้ที่ไปเคลมอะไรต่างๆเนี่ยไม่เยอะบริษัทมีระบบรับเรื่องร้องเรียนอะไรต่างๆเนี่ย ตามกฎระเบียบข้อกฎหมายเลยที่ที่กำบังคับบริษัทเลยบริษัทจะต้องดำเนินการชดใช้ให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวันอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะหลังจากตรวจเอกสารเสร็จเรียบร้อยอะไรต่างๆเนี่ยบังเอิญนะครับเรื่องของโควิดเนี่ยพอดีพอดีเอ่อประชาชนที่ซื้อประกันภัยเนี่ยก็ก็เคลมจำนวนมากเลยนะฮะก็ไปตามข่าวนะฮะที่ที่ปรากฏเนี่ยไปที่บริษัทแล้วบริษัทเองก็ก็ไม่ได้มีระบบที่จะรองรับคนจำนวนมากอะไรต่างๆอย่างนี้อยู่ด้วยนะฮะทำให้เกิดความล่าช้าอย่างล่าสุดนะครับเมื่อเช้าก็ได้ตรวจสอบไปนะฮะที่ที่บางบริษัทเนี่ยรับมา
ครับ อืม
สองสาม เรื่องก็ทยอยจ่ายไปอย่างรับมาสองร้อยกว่าเรื่องก็ทยอยจ่ายไปเป็นร้อยแล้วนะฮะแล้วล่าสุดเห็นทราบว่าพรุ่งนี้ก็ทยอยจ่ายอีกเป็นระยะระยะนะฮะแต่นี่ประเด็นปัญหามันก็คือในเรื่องของการตรวจสอบนะฮะความถูกต้องซึ่งซึ่ง
อืม ค่ะ
ฐานะของบริษัทประกันภัยเนี่ยนะครับตามกฎหมายเนี่ยฮะ ก็จะถูกกำกับไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเงินเข้าหรือเงินออกบริษัทก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะฮะถ้าสมมุติว่าในกรณี บริษัทจ่ายค่าสินไหมไม่มีการตรวจสอบจ่ายไปไม่ถูกต้องบริษัทก็มีความผิดด้วยนะฮะแต่แน่นอนที่สุดเลยนะฮะระยะเวลาตรวจสอบก็ต้องมีระยะเวลาที่พอสมควรนะฮะอย่างคำสั่งเมื่อวันที่หนึ่งเนี่ยนายทะเบียนสั่งไปบริษัทจะต้องตรวจสอบหลักฐานให้แล้วเสร็จนะฮะภายในสามวันนะครับ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบริษัทเองเนี่ยก็ต้องเร่งดำเนินการแล้วก็เร่งการจ่ายด้วยนะครับก็ ส่วนบริษัทที่ ละเลยนะฮะล่าช้าไม่มีเหตุไม่มีผลอันสมควรเนี่ย พรุ่งนี้นะฮะทางคณะกรรมการเปรียบเทียบคดีความผิดเนี่ยก็จะนำเรื่องเข้าเข้าเปรียบเทียบปรับนะครับในบางบริษัทเดี๋ยวคงติดตามข่าวนะครับอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ที่ทำอยู่นะวันนี้นะครับ
ครับ เอ๊ะท่านรองครับท่านรองพอดีว่าหัวหน้านฤมลบอ
ค่ะ
ครับ
กว่ามีคนที่เข้าไปเอ่อส่งเรื่องตั้งแต่เดือนกรกฎาคม แสดงว่ามันมันเลยสิบห้าวันมาแล้วใช่ไหมฮะแบบนี้
คือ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 อย่างนี้นะครับ
แบบนี้จะเร่งรัดได้ยังไงฮะ ครับ
เอ่อมันจะมีผมผมยังไม่แน่ใจว่าว่าเอ่ออย่างวันนั้นท่านท่านนฤมลท่านท่านเข้ามาที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเรื่องที่ท่านเอามาเนี่ยแค่ท่านเอามายื่นเมื่อวันนั้นผมไม่ใช่เข้าใจว่าน่าจะกี่เรื่องเข้าใจว่าบริษัทจ่ายแล้วแค่สองสามวันบริษัทก็ก็จ่ายให้แล้วแต่คือประเด็นมันเป็นอย่างนี้นะครับเอ่อระบบการรับเรื่องของของบริษัทประกันภัยเนี่ยผมกำลังให้เจ้าที่เนี่ยช่วยช่วยประสานว่าระบบสารบัญการรับเรื่องเนี่ยบริษัทได้รับเรื่องไหมอะไรต่างๆทำนองนี้ฮะเพียงแต่ว่ามันสับสนกันนิดนึงว่าประชาชนก็บอกเอ๊ะก็ส่งเรื่องเข้าไปแล้วเนี่ยไม่เห็นบริษัทแจ้งมาเลยบริษัทก็บอกว่ายังไม่รับเรื่องขณะนี้น่าจะเป็นที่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 ระบบนะครับครับ
อืม
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าบริษัทรับแล้วอย่างอย่างที่ท่านพิธีกรบอกนะรับเรื่องถูกต้องแล้วตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถ้าถึงปัจจุบันนี้ยังไม่มีการตรวจสอบและยังไม่มีการจ่ายผมว่าบริษัทมีความผิดแน่นอนครับ
ค่ะท่านรองเลขาคะพอจะบอกหน่อยได้ไหม
อืม
ครับ
คะว่าจะมีวิธีการตรวจสอบยังไงเพราะว่าผู้ที่ยื่นเคลมประชาชนยืนยันว่ายื่นไปนานมากแล้วคราวนี้ทางบริษัทก็บอกว่ายังไม่ได้รับเรามีวิธีการตรวจสอบตรงนี้ยังไงอะคะ
ครับ อ๋อ ครับครับครับ ครับครับ อ๋อ นี่ครับครับขณะนี้กำลังกำลังให้เจ้าที่เนี่ยไปไปไปประสานงานในเรื่องระบบงานของบริษัทซึ่งบริษัทเองเนี่ยจากการตรวจสอบเมื่อเมื่อเช้าที่จริงตรวจสอบมาทุกวันบริษัทก็เร่งที่จะปรับในเรื่องของระบบเรื่องของสารบัญอะไรต่างๆเนี่ยในการรับเรื่องเพื่อให้เกิดมีความชัดเจนและก็ส่งเรื่องเข้าระบบเพื่อในการตรวจสอบการตรวจสอบมันจะมีประเด็นอย่างนี้นะครับในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลกับกับรวมในเรื่องเรื่องค่าชดเชยตอนนี้ประเด็นมันมีอีกประเด็นหนึ่งในเรื่องของไอ้เจอจ่ายจบเนี่ยที่ที่มีปัญหาอะไรต่างกันอยู่นะครับคือมันมีประเด็นที่เราที่จริงเดิมเนี่ยเราเราใช้ใบใบใบรับรองจากหมอว่าโอเคนะฮะคุณติดเชื้อโควิดอะไรต่างๆเนี่ยบังเอิญช่วงนั้นนะฮะ ใบรับรองแพทย์เนี่ยคุณหมอท่านทำงานหนักมากเลยก็ออกได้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 ช้าได้อะไรเราก็เปลี่ยนมาอีกแค่แค่ให้ใช้ผลของของเอ่อ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะฮะนะแทนใบรับรองแพทย์ได้แต่ปรากฏตอนหลังเนี่ยฮะมันก็มีโทษนะฮะก็มีลักษณะของการปลอมแปลงเอกสาร
อืม
ใบรายงานบ้างแล้วแล้วที่ปรากฏเจอเจอนะครับก็คือว่ามีมีใบรับรองมาแต่แต่แพทย์เขียนว่าเนื่องจากว่าได้ออกตามความที่เอาผลของ เอ ที เค นะฮะทดสอบมาออกอะไรต่างทำนองนี้ฮะเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เองเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะยืนยันตัวตนว่าเขาเป็นตัวตนผู้ที่ติดจริงหรือไม่มันก็เกิดประเด็นขึ้นมาทำให้บริษัทเนี่ยจะต้องตรวจสอบในเรื่องพวกนี้นะครับแต่ว่ามันต้องอยู่ในระยะเวลาครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นหนึ่งครับ
เอ๊ะท่านรองครับถ้าเกิดว่าสามารถเคลมได้แบบที่ไม่มีปัญหาเลยฮะใบรับรองอย่างเช่น
ครับ ครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์ นี้ต้องต้องระบุยังไงล่ะครับ
อ๋อคือคืออย่างนี้นะครับเดิมเนี่ยเราใช้ใบรับรองแพทย์ผมเชื่อว่าใบรับรองแพทย์ที่ออกก็ก็ก็นำผลจากเอ่อเอ่อเอ่อใบใบที่เขาเรียกว่าอะไรฮะเอ่อจากห้องปฏิบัติการที่วิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยไปออกใบรับรองแพทย์เราก็ได้นายทะเบียนก็ได้มีคำสั่งนะฮะได้มีคำสั่งที่
อืม
สี่สิบห้าทับหกสี่ บอกว่าเอาละถ้าใบรับรองแพทย์มันออกล่าช้าเกรงว่าประชาชนเนี่ยจะจะจะได้รับความล่าช้าเราก็เลยให้ใช้ผลเนี่ยเอาผลมาเลยนะผลการแจ้งตรงนี้ไม่ต้องไปเอาใบรับรองแพทย์นะฮะมันสามารถใช้แทนใบรับรองแพทย์ได้เลยแต่ระยะหลังเนี่ย มีใบรับรองแพทย์มาเยอะแต่ว่าใบรับรองแพทย์เนี่ยมีทั้งที่ออกตามตามรายงานผล อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ออกออกตามมีบางฉบับนะผมว่าไม่แน่ใจว่าจะปลอมไม่จริงคือออกใช้ใช้ เอ ที เค นะครับเอาผลตรงนี้ไปแจ้งแพทย์นะฮะแพทย์ท่านก็ออกให้ไปตามแต่
ครับ
พี่คุยยกตัวอย่างเรื่องกระบวนการได้
ว่าท่านก็ระบุไว้ในนั้นว่าตามที่ผู้ร้องผู้ประสงค์ใช้ให้ออกใบรับรองตามผล เอ ที เค อย่างเงี้ยนะฮะอันเนี้ยมันมันก็เลยไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตามตามเงื่อนไขของกรมธรรม์นะครับครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้ในรายการนะคะคุณนฤมลอยู่
อ๋อ
ครับ
ในรายการด้วยอยากจะให้เป็นตัวแทนผู้บริโภคหน่อยไหนๆคปภ.เข้าสายแล้วเจอกันทั้งสองคนอยากจะฝากอะไรไหมคะหรือว่าอยากจะเป็นตัวแทนผู้บริโภคถามในประเด็นไหนบ้างไหมคะ
ครับครับ ครับ ครับ
ค่ะก็ประเด็นที่หลักๆเราก็ไปยื่นหนังสือไว้แล้วนะคะแต่ว่าเราก็อยากให้ตรวจสอบให้เร่งขึ้นนะคะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยตอนนี้ประชาชนได้รับความเสียหายอันนี้เร่งโดยทันทีเราก็เสนอไปแบบนั้นนะคะส่วนประเด็นที่สองเนี่ยเราคิดว่าเรื่องของมาตรการ
ครับครับ อืม ครับครับ ครับครับ
การประวิงเวลาจ่ายตอนนี้ค่ะน่าจะปรากฏชัดเจนมาก
ครับครับ
เพราะว่าหนึ่งนะคะมันยังมี
ครับครับ
ปัญหาอยู่ว่าเปิดสาขาแต่ก็ไม่สามารถรับเอกสารได้
อื
ต้องเคลมส่ง
ม
อืม
ตรงไปที่สำนักงานใหญ่อันนี้รายงานท่านเลยค่ะเพิ่งเจอล่าสุดเมื่อวันก่อนนี้เองค่ะ
ครับครับ ครับครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะคะ นะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้นะคะส่งไปยื่นที่สำนักงานสาขาไม่ได้นะคะแต่ว่าต้องส่งตัวจดหมายเนี่ยไปที่บริษัทโดยตรง
ครับ ครับครับ อ๋อ
อืม
สำนักงานใหญ่โดยตรง
อ๋อ
นะคะแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย
ครับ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 
ไปรษณีย์หาที่ทำการส่งยากมากนะคะเพราะต้องส่งแบบไปรษณีย์แบบลง
ค่ะ
อ๋อ
ทะเบียนนะคะท่าน
ครับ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 
ดังนั้นเนี่ยเราคิดว่ากระบวนการต่างๆเหล่านี้เป็นภาระแล้วก็เป็นขั้นตอนที่ยุ่ง
ครับ
อืม
ครับครับ
ยาก นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับครับ
เราก็ยังยืนยันนะคะระบบข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยบริษัทประกันมีอยู่แล้วถ้าจะตรวจสอบเนี่ย
ครับ
ครับครับ
มันจะต้องตรวจสอบในเชิงว่าเขามีเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงิน ในส่วนของสิทธิประโยชน์หรือเปล่าหรือแค่ว่า
ครับ
เขาเป็นผู้เอาประกันเองเนี่ยจริงๆการตรวจสอบข้อมูลพวกนี้มันผ่านระบบ
อืม
e-claim ได้ซึ่งเราก็เคยเสนอไปนะคะแต่ว่าเพราะว่า
ครับ
ครับครับครับ
มันมีระบบยืนยันตัวตนระบบ โอ ที พี ซึ่งตอนนี้
ครับ
ระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก้าวหน้ามากขณะที่จะ
เออเออ
ครับครับ
สามารถทำเรื่องนี้ได้ก่อนที่จะส่งตัวเอกสารยืนยันไป
ครับครับ
ยุค สี่จุดศูนย์
นะคะ
แล้วเอ้ท่านรองเลขาครับแบบนี้คือสามารถทำตามอย่างที่ท่านหัวหน้านฤมลบอกไว้ได้ไหมครับก็คือว่า
ครับครับ ที่จริงที่จริงมันเป็นระบบระบบถ้าถ้าสมมุติสมบูรณ์นะครับระบบไอทีที่สมบูรณ์นะฮะก็ถ้ารองรับประชาชนจำนวนมากๆที่ไปเคลมได้ก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าแต่ว่าบางบริษัทเนี่ยก็ระบบอาจจะพัฒนายัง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 ไม่สมบูรณ์นะอย่างนี้ได้ไหมครับผมผมว่านะฮะก็ต้องขอบขอบคุณนะครับขอบคุณท่านนฤมลมากเลยที่ที่
ฮะ อืม
ค่ะ
ที่ที่ช่วย ช่วยช่วยดูแลประชาชนผู้บริโภคคืออย่างนี้นะครับทั่วประเทศเลยเนี่ยนะฮะเมื่อกี้ผมมีประเด็นมาเห็นว่าไปยื่นที่สาขาบริษัทแล้วก็ไม่รับอีกเอาอย่างนี้ฮะสำนักงานคปภเองเนี่ยเราเรามีหน่วยงานทุกจังหวัดเลยนะครับทุกจังหวัดเลยแล้วก็มีสายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหกด้วยนะฮะประชาชนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็ถ้ามีปัญหากับบริษัทนะฮะใช้ขณะนี้นะฮะใช้บริการเลยนะครับใช้บริการของสำนักงานคปภเพื่อเป็นสื่อกลางให้และจะประสานบริษัทก็ก็น่าน่าจะเร็วกว่าผมห่วงอย่างนี้ฮะว่าบางทีได้เช็คไปแล้วคือขณะนี้อย่างทีมงานกำลังที่อยู่ที่ที่ป้าของบริษัทขณะนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่าเพราะว่าประชาชนหลายคนบอกว่าเอ้ายังไม่เห็นตอบกลับยื่นมาแล้วบริษัทก็บอกว่ายังไม่รับเอกสารอะไรต่างๆนี้นะฮะก็เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เองเนี่ยฮะก็เป็นหน้าที่ของทางคปภเดี๋ยวเดี๋ยวจะประสานในเรื่องของ แนวทางการปฏิบัติแล้วก็การระบบงานของบริษัทว่าจะรองรับได้แค่ไหนเพียงไรนะครับก็อาจจะเกิดความล่าช้าขึ้นบ้างแต่ว่าอยากจะอยากจะ
ค่ะ ค่ะ
บอกบอกท่านผู้ชมอย่างนี้นะฮะถ้าไม่ได้รับความสะดวกนี่นะครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรต่างนี่ฮะ ขอให้ใช้บริการของสำนักงานคปภในในทุกจังหวัดเลยฮะในทุกจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ไม่งั้นก็สายด่วนคปภหนึ่งหนึ่งแปดหกอันนี้จะช่วยช่วยอำนวยความสะดวกได้อีก
ค่ะ
ถามใหม่ว่าเปิดแล้วใช่ไหมเปิดบริการใช่ไหม
ช่องทางหนึ่งนะครับหรือถ้าใครอยู่กรุงเทพ มาที่ศูนย์นี่เลยนะฮะถ้าแต่ว่า โดยหลักการแล้วผมอยากเรียนอย่างนี้ว่าเนื่องจากบริษัทเป็นเป็นผู้สัญญาก็ก็อยากปกติแล้วจะต้องไปยื่นยื่นคำขอที่ที่บริษัทก่อนแล้วมีปัญหาแล้วมาคปภแต่ว่าเข้าใจว่าอันเนี้ยมันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นจากจำนวนจำนวนผู้เสียหายจำนวนมากนะฮะก็อาจจะใช้บริการของคปภอีกช่องทางหนึ่งได้ครับครับ
ครับ โอเคครับยังไงฝากฝากเรื่องกับท่านรองเลขาธิการไว้หน่อยละกันนะครับ
อืม
นะฮะขอบพระคุณนะฮะท่านชนะพลมหาวงศ์นะครับรองเลขาธิการด้านกฎหมายคดีและคุ้มครองสิทธิประโยชน์
ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่า
ครับยินดีครับยินดี
คปภนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังยังตามไม่ได้อาจจะรบกวนท่านอีกสักสักครั้งหน่อยละกันนะฮะว่า
ค่ะ
ยินดียินดีครับ
ครับครับผม
ยินดีครับยินดีครับนะ
ฮะขอบพระคุณมากเลยครับ
ฝากฝากท่านนฤมลนิดนึงครับเดี๋ยวถ้าถ้าถ้ามีประเด็นผู้ร้องเรียนหรือว่ากลุ่มไหนอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่ได้รับความสะดวกจากบริษัทประกันภัยท่านท่านช่วยช่วยช่วยให้มาที่คปภนะครับจะจะได้ช่วยอำนวยความสะดวกให้นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
คือขณะนี้ทางคปภเองก็ก็ประสานงานและก็ติดตามเร่งรัดบริษัทอยู่ทุกวันเลยนะครับนะครับ
อ่านะฮะตอนนี้คือทีมงานก็พยายามเปิดเว็บไซต์ให้ให้เราดูนะเข้าไปเว็บไซต์ของคปภแล้วก็อย่าลืมนะครับสายด่วนหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แปดหกด้วยนะฮะขอบคุณมากนะครับท่านรองครับ
ครับ ครับครับ
คือคือคืออย่างนี้ดิฉันเข้าใจว่า
ครับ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 
ตอนนี้เนี่ยวินาทีนี้ถ้าหากคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเคลมประกันเนี่ยเท่าที่ท่านรองให้ข้อมูลไว้คือเข้าไปที่ศูนย์ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนประกันโควิด สิบเก้า สำนักงานคปภหรือว่าสายด่วนหนึ่งหนึ่งแปดหกเดี๋ยวเชื่อว่าหลังจากนี้สายไหม้แน่ค่ะ